สินเชื่อศรีสวัสดิ์ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน วงเงินอนุมัติสูงสุด สอง ล้านบาท ผ่อนนาน หกสิบ เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยก็สามารถแอด line Official มาได้นะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับแต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้านะครับครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของบริษัทศรีสวัสดิ์นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อส่วนบุคคลครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดนะครับที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันก็สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอนุมัติวงเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สองล้านบาทเลยนะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับทางเราสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หกสิบเดือนเลยนะครับ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ยกตัวอย่างตามนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าวงเงินอนุมัติของเรานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทและถ้าเรานะครับเลือกที่จะผ่อนชำระเนี่ยเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนค่างวดนะครับที่จะต้องส่งในแต่ละเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับทางเรานะครับสามารถทำการสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะทิ้งลิงก์สมัครเนี่ยเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับก็ให้ทางเพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณนะครับ สองถึงสาม วันทำการก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับข้อแรกเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบเก้า ปีนะครับข้อที่สองนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีรายได้นะครับตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับต่อเดือนนะครับข้อที่สามนะครับทางเรานะครับจะต้องมีอายุงานเนี่ยมากกว่า สี่ เดือนนะครับถึงจะสามารถทำการสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนตัวที่สองนะครับจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านตัวที่สามนะครับจะเป็นสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับตัวถัดมานะครับจะเป็น statement ย้อนหลังสามเดือนนะครับและตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นหน้า book bank บัญชีธนาคารที่เราอยากให้ตัวสินเชื่อตัวนี้โอนเงินเข้าไปให้นะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับ ตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเราเนี่ยสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านบาทเลยนะครับ จุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระ ทางเรานะครับสามารถเลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เดือนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างนานเลยนะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้สมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ